เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics ทู อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเสียงผมเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่ายังไม่หายจากการไม่สบายนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับ ก็รับเติมเกมราคาถูกนะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ที่มีส่วนลดมากถึง สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าลืมนะครับ ทักมาหาทางเพจได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับได้ทำการมีประกาศมานะครับ ก็คือทางทีมงาน Ragnarok Tactics ทู นะครับ ได้ทำการประกาศนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเคยทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ มี monster ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ King Poring นะครับ สองนะครับ มีเอ่อกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือ Special Drop นะครับ เหรียญครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็กิจกรรม Monster Art Festival นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็กิจกรรมเอ่อ King Poring นะครับ Evo นะ ก็คือเหมือนที่เราผ่านๆมาแหละนะครับ ก็คือการ Evo King Poring ให้เยอะที่สุดนะ แล้วก็เอ่อครบรอบ ยี่สิบ ปี Ragnarok นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เขาก็ประกาศว่ากิจกรรมนะครับ จะมาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบสาม นะครับ วันนี้ที่ผมอัดก็วันที่ สิบสอง นะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ หรือว่าติดตามกิจกรรมก็รอพรุ่งนี้นะครับ รอดูว่าเขาจะอัปเดตอะไรนะครับสำหรับ Ragnarok Tactics ทู นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ในส่วนการอัปเดตก็ผมว่าน่าจะมาพรุ่งนี้หมดเลยนะครับ ยกเว้น อ่า ตัวละครนะครับ ก็คือ Poring Knight King King Poring ของเรานั่นเองนะครับ เขาจะอยู่ในโหมดของตัวแสงนะครับ ตัวแสงอีกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะปั้นยากมากๆนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในแสงและมืดนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครไหนที่มาในโหมดของสี่ธาตุธรรมดาเลยนะครับ มาแต่ธาตุมืดและธาตุแสงอย่างเดียวเลยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เขาจะอยู่ในโหมดของสายโจมตีนะครับ สายโจมตีอยู่ในระยะประชิดนะครับ แล้วเป็นประเภท damage นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของธาตุแสงนะครับ แล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ย base status ของเขานะครับ เลือดจะมีอยู่ อ่า หนึ่งแสนเจ็ด นะครับ เอ ที เค อยู่ สิบเอ็ด เค นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ แสดงว่าเขาจะโจมตีธรรมดาแรงกว่านะครับ หรือเป็นโจมตีกายภาพแรงกว่านะครับ ก็พลังป้องกันเวทและป้องกันธรรมดาก็อยู่ ใน เบสที่เท่ากันนะครับ อ่ะเรามาดู skill กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายแบบว่า เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเอานะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุแสงที่ค่อนข้างจะทำยากนะครับ แล้วก็ ไม่มีงบประมาณมากพอในการปั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนเลย เริ่มจาก skill ขวามือก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทุกครั้งเอาเลเวลหนึ่งก่อนแล้วกัน ทุกครั้งที่เสีย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิงโปลิงจะพ่นน้ำนะครับ สาย unit ที่อยู่ข้างหน้าหกลูกนะครับโอ้อันนี้แม่งคล้ายๆกับเต่าเลยนะทุกคน นะครับคล้ายๆกับเต่าเลย อ่ะ skill ที่สองนะครับ เอาเลเวลหนึ่งนะครับเริ่มการต่อสู้นะครับได้รับผลทันทีหนึ่งครั้งนะครับก็คือ อ่าหลังจากเกิดการเสียหายทุกครั้งนะครับสิบวิ จุดพลุขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเพิ่มอ๋อนี่ก็คือ skill buff นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ฟังอยู่ก็เสียงผมแปลกไปก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมไม่สบายนะครับ ใช้เสียงมากก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะครับช่วงนี้ หลังอันนี้ก็ skill ที่สองนะครับ skill รองสุดท้ายนะครับ หลังเริ่มการต่อสู้นะครับคิงโปลี่ใช้อุปกรณ์ดาบทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับตัวละครเขาจะสามารถใช้ดาบได้นะครับ และใช้มงกุฎด้วยนะครับก็คือทั้งดาบทั้งมงกุฎเลยนะก็เป็นทั้งโจมตีทั้ง buff อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจะกระโดดอยู่บนฟ้าแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบ อ๋อโอเคครับก็คือถ้าเกิดคิงโปลิงเขากระโดดอยู่บนฟ้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ารูปแบบ skill เป็นยังไง นะครับ คือ จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับใช้ energy สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่ม เปิดใช้อาวุธนะครับดาบหรือกระทามงกุฎนะครับก็เขาเขาจะเลือกพวกนี้ออกออกมานะครับแล้วก็จะได้รับผลกระทบประมาณนี้นะถ้าเกิดเขาได้ดาบมาก็จะเพิ่มการโจมตีถ้าได้มงกุฎมาก็จะได้รับ damage น้อยลดลงอะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆแล้วก็เป็นตัวละครที่หลากหลายมากๆนะครับสำหรับ คิงโปลิงนะครับ ใครที่มีงบประมาณหรือว่าเอ่อเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับถ้าเกิดอยากลองเล่นก็ลองสุ่มหาได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมมี ดวงนะครับ ถ้าเปิดได้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะ ก็หลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็ รอดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเอื้อสำหรับสายฟรีแบบเราบ้างนะครับตอนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะครับนอกจากเอ่อ Lollipop นะครับแล้วก็วงล้อมหาสนุกเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับมีห้าอันเอ้ยสิบห้าอันนะไปเลยครับจะได้หรือเปล่านะ โอเคเกลือครับไปอีกรอบอ่า อีกห้าอันนะครับไปครับ โอ้โหเกลือครับไป เฮ้ยชึบชึบชึบโอ้โห ชึบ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 โอ้โหอ๋อแต่เซนนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยโอ้โหอันเดียวนะทุกคน โอ้ยอันเดียวนะ หนึ่งสองไป เฮ้ยมาแน่เลยว่ะตอนนี้โอ้โหเซนนี้ออกจบแล้วนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นะครับสำหรับเอ่อสายฟรีที่เราไม่ได้เติมแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะแล้วก็ใครที่รอกิจกรรมพรุ่งนี้ก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งสุ่มอย่าพึ่งอะไรนะครับเก็บไว้ก่อนนะสำหรับเอ่อท่อนไม้ท่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สล็อตก็ สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ ใช้อะไรมากนะครับสำหรับอ่าตัวละครเออสำหรับกิจกรรมสล็อตนะครับมันไม่ได้มีกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับ อี โว ละหนึ่งนะครับอันนี้ drop ผมน่าจะ เป็นการผจญภัยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็กิจกรรมอันนี้ก็ผมไม่รู้นะอันนี้ก็น่าจะเป็น Exchange ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ละกันนะครับลุ้นว่าจะมีกิจกรรมที่เอื้อสำหรับสายฟรีอย่างเราหรือเปล่านะครับ สำหรับ Ragnarok Tactics ทู นะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับข้อมูลดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าผมยังไม่หายจากการไม่สบายนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย